สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใน KV Review
รีวิว
ซึ่งวันนี้เราจะไป Review เรื่องอะไรคะพี่วี
Calendar Castle
โอเค งั้นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนไปฟังนะคะ
เย่
โอเค ก็วันนี้เราพูดถึงซีรีส์ที่ สาม ในชีวิตของพี่ก็คือ Calendar Castle นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ได้ได้ไอเดียมาจากการที่พี่ไปมอตัน ซึ่งพี่บีเคยไปกับพี่พิการมันแล้ว
ใช่ซึ่ง
ลองถ่ายอินรูปไหมคะ ที่เราไปมา
เสีย tie-in vlog เลย วันนี้เราอยู่กันที่ Castle Howard ค่ะ ขอถอยหลังขอถอยหลัง
นี่นี่เป็นท่านี้เลยนะ ตอนเปิด calendar จะเปิดท่านี้เลย
เออ เมื่อแปดปีที่แล้วเนาะถ้าสร้างเสร็จ Castle Howard จะมีสภาพ
แต่เขาสร้างไม่เสร็จ
แต่เขาสร้างไม่เสร็จ
Castle Howard Scale
อันนี้คือสเกลหนึ่งต่อแปดนะคะทุกคน
ไอเขาต่อตั้งแต่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแปดสี่หนึ่งเก้าแปด
โห
ต่อปีเราเกิดเลยเนี่ย คนนี้เขาแต่งคนนี้เขาทำสเกลให้ตอน
หนึ่งเก้าแปดสี่ สามสิบกว่าปีมาเลย
คือถ้าเราเห็นน่ะเราจะเห็นแค่นี้เราจะเห็นแค่มุมแค่นี้กับแค่เนี้ยไม่มีไม่มีอันนั้น
คือถ้าสร้าง อ๋อ เพราะมันยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่มันยังสร้างไม่เสร็จของจริงอ่ะ นี่ไงหน้ามันสมมาตร
อันนี้คือจุดที่เราถ่ายรูปกันตอนเมื่อวานครั้งที่เราเที่ยวมา ใช่ป่ะพี่ปุ้ย
มันไม่สมมาตรเออ
แต่ที่เราเห็นมันไม่สมมาตรเพราะว่าเขาสร้างไม่เสร็จ
เพราะมันไม่เสร็จอุ๊ย ห้องนอนของไลท์
ห้องนอนเราคือตรงนั้นเหรอ ตรงนี้ใช่ไหมที่ห้องนอนของเรา
ใช่แต่อันนั้นน่าจะเป็นโบสถ์ของลีฟนะที่มันเออนู้นอ่ะเออ
โบสถ์ของลีฟ อ่า นี่เราจะมาให้ดูแบบจำลองกันนะ นี่คือโบสถ์ของลีฟ โบสถ์ของลีฟ แล้วนั่นห้องนอนของไลท์
นับปะนับหน้าต่างนี่มีกี่บาน
โอ้โห ให้นับอะเกินห้าสิบสองแน่นอน พี่พูดเลย
นั่นน่ะสิพี่ว่าเกินแน่
เออเนาะอากาศหนาวเราก็ยังถ่ายนะคะซึ่ง
เออ
Calendar Castle เนี่ยเป็นเล่มเป็นนิยายที่พี่ค่อนข้างภูมิใจนิดนึง เพราะใช้ database เยอะมากเกี่ยวกับปฏิทินแล้วก็ฤดูกาลนะคะ โดยเล่มเนี่ยเราก็แบ่งเป็นฤดูกาลด้วยนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด ห้า เล่ม นี่เอาโชว์เล่มสุดท้าย เล่มสุดท้ายคือเล่มห้าเล่มฤดูฝนนะคะ
อือฮึ ของจริงก็คือสวยมากๆ
ของจริงก็คือสวยมากๆ แบ่งแบ่งแบบว่าแบ่งแบ่งฤดูกาลเป็นสีนะคะ ฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูฝนนะคะ เรื่องราวคือเกี่ยวกับพี่น้องตระกูลคารันกับคาเลนด้าที่เข้ามาเล่นเกมหาของในคฤหาสน์นะคะ โดยกำหนดเวลาหนึ่งปี
อือหือ
ถ้าเกิดทำได้คือจะได้สมบัติของตระกูลไป ทีนี้ประเด็นคือมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันถึงระดับเทพเจ้าเลยทีเดียวนะคะ
อืมเป็นปัญหาระดับเทพ
ระดับเทพนะคะ สุดท้ายจะแก้ไขปัญหายังไงทุกคนเคยอ่านแล้วเนาะ
อืม
แต่สำหรับคนที่ไม่เคยอ่านก็ไปลองตามกันดูนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษของ Calendar มาก
เพราะว่าครบรอบ
สิบ ปี ซึ่งวันนี้พี่จะเปิดเผยชื่อเรื่อง ตอนพิเศษที่จะออก
หน้าปกด้วยไหม
ไม่ได้เพราะนักวาดยังไม่ส่งนะคะเออชื่อคือหลายๆคนอะสงสัยมากๆว่าแบบว่าผู้หญิงคนสุดท้ายที่อยู่ตอนจบเล่มห้านะคะพี่โพฮันน่าเนี่ยคือใคร
เป็นใคร
เออซึ่ง
มีคลิปด้วยมั้งเราเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งด้วยเออ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวให้พี่การใส่ไอพี่เอ้ยเดี๋ยวให้พี่วีใส่ไอการนะคะซึ่งหัวหน้าคนนี้ก็จะเป็นตัวเอกในเรื่องราวของซึ่งเอ่อทางด้านเล่มพิเศษนะคะซึ่ง
ชื่อว่า
The Red Invitation
The Red Invitation จดหมายเชิญสีแดง
Red Invitation เออ แดงใช่เพราะว่าตอนจบใครสรุปก็รู้ว่าจดหมายที่หัวหน้าได้เป็นจดหมายสีแดง
อ
เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะพี่จะพยายามว่าน่าจะเป็นเล่มพิเศษครบรอบสิบปีเล่มแรกนอกจากเซวีน่าหรือเดเกอร์ที่ใหญ่พอๆกับเล่มหลักนะคะปกติพี่จะเขียนเล่มเล็กๆใช่ไหม
ื ม อ่าฮะ
แต่คราวนี้จะเขียนเล่มใหญ่ค่ะ
เล่นคิดใหญ่ทำใหญ่อีกแล้วพี่กันเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเสมอ
ใช่ เล็กๆไว้ ใหญ่ทำเสมอซึ่งอ่าอ่า calendar ทั้งเซ็ตเนี่ยราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะพี่วี
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
ใส่ให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่วีใส่แต่ถ้าซื้อตอนนี้หาซื้อได้ทั้งที่เว็บห้องสมุดยายพันธุ์แล้วก็สถาพรบุ๊กเลยค่ะ
โอเค
เจอกันเนาะ